ครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Diablo Immortal นะครับสำหรับวันนี้นะครับ พี่ลุงจะพามาทำความรู้จักนะครับ กับ NPC นะครับ ที่ชื่อว่า Essence Transfer นะครับ หรือว่ารู้จักกับระบบ Essence ของเกมนี้นั่นเอง ซึ่งบอกก่อนเลยว่าระบบนี้นะครับ เป็นระบบที่ทำให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้นเยอะมาก และเป็นระบบที่ดีมากๆของเกมนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับระบบนี้กันนะครับ ว่ามันทำอะไรได้แล้วดียังไงนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ NPC ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่เมืองเวสมาร์ทนะครับ แล้วก็ NPC ตัวนี้มีชื่อว่า Essence Transfer นะครับ NPC ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็คือเอาไว้ดูด Essence นะครับ หรือที่เรียกว่าพี่ลุงขอใช้คำง่ายๆว่าสกัดความสามารถของชุด Legendary ออกมานะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับ อาจจะเล่นมาประสบการณ์จากเกมอื่นๆเนี่ย ถ้าเราอยากจะได้ของนะครับ หรือว่าไอเทมที่มันมีความสามารถดีๆนะครับ แต่ว่าของชิ้นนี้เราได้มาเมื่อเลเวลยังน้อยนะครับ พอเลเวลเราเยอะขึ้นนะครับ ของที่ drop เนี่ยมันก็จะมีความสามารถดีกว่าเดิมนะครับ stat เยอะกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าเราจะไปหาของชิ้นเดิมที่มี skill เหมือนเดิม แต่ว่า stat ดีขึ้นกว่าเดิมได้ยังไงล่ะครับ มันก็ยากมากเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เกมนี้เลยมีระบบดูดความสามารถของชุด Legendary ออกมาครับ เพื่อให้เราสามารถเอาความสามารถของชุด Legendary เนี้ยไปแปะเอาไว้กับอาวุธอื่นๆได้ครับ นี่คือข้อสรุปนะครับ ส่วนระบบนี้จะทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวพี่ลุงพาไปดูครับผม ขั้นแรกเลยนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยที่พี่ลุงแนะนำว่าเวลาเพื่อนๆได้ชุด Legendary มาเนี่ยอย่าเพิ่งย่อยอย่าเพิ่งขายนะครับ ก็คือเก็บไว้ดูด Essence ก่อนนะครับตัวอย่างพี่ลุงตัวอย่างเดี๋ยวพี่ลุงทำให้ดูครับ วิธีการที่จะดูด Essence นะครับ อย่างแรกเลยเราไปที่ NPC ครับ เลือก Essence Transfer นะครับ
You will return again.
แล้วก็เลือก Extract นะครับ
I feel it in my visions.
ใน Extract เนี้ยก็จะมีให้เลือกชิ้นส่วนนะครับ ว่าเราจะดูด Essence หรือว่าเราจะสกัดออกมาในชิ้นส่วนไหนบ้างนะครับ ก็จะมีหมวกเกาะไหล่นะครับ เกราะอกนะครับ กางเกง อาวุธนะครับ อาวุธหลักนะครับ แล้วก็อาวุธรองนั่นเองในที่นี้พี่ลุงจะลองทำให้ดูก่อนละกันนะครับ วิธีสกัดก็ง่ายๆครับ ในช่องกระเป๋าของเราเนี่ยจะต้องมีไอเทมอันนี้อยู่ก่อนนะ คุยกับ NPC ครับ
You will return again.
แล้วก็เลือกนะครับทำการ สกัด
In my visions.
เลือกชิ้นส่วนของไอเทมมาครับ เราสามารถเลือกดูได้ว่าไอเทมชิ้นไหนมีพลังน้อยกว่ากัน เราก็เลือกไอเทมชิ้นนั้นนะครับ เลือกสกัดไอเทมที่มีพลังน้อยที่สุดนะ ส่วนไอเทมชิ้นที่มีพลังเยอะเดี๋ยวเราเก็บไว้ใส่ครับ เราก็สกัดออกมาครับ สกัดออกมาปุ๊บ เมื่อเราทำการดูด essence ออกมาแล้วนะครับ แปลว่าเราจะได้รับความสามารถของไอเทม Legendary ชิ้นนี้มาแล้ว นะครับ ทีนี้ เวลาที่เราจะใช้นะครับ เราจะทำการ inherit ครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ อันนี้คือเสื้อชุดเดิมของพี่ลุงนะ เสื้อชุดเดิมของพี่ลุงนะครับ คือตัวนี้ครับ อันนี้คือเสื้อแบบชุดเดิมนะครับ ความสามารถของมันคือ skill knockback นะครับ ทำให้ยิงเป็น force ได้นะครับ ซึ่งพี่ลุงไม่ได้ใช้ใช่ไหมนะครับ พี่ลุงก็เลยทำการสกัด essence นะครับ แบบที่เมื่อกี้ได้อธิบายไปครับ ทีนี้พอเราสกัด essence ได้แล้วนะครับ เราจะทำการเอา essence เนี่ยหรือเอาความสามารถของ Legendary เนี่ยมาแปะทับเนี่ยให้เราเลือกที่หัวข้อที่ 2 ครับ เลือก inherit นะครับ เสร็จแล้วเลือกที่ after inherit นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือชุดที่พี่ลุงดูด essence ไว้ครับ ความสามารถคือทำให้ skill Vengeance เนี่ย cooldown ลดลง 15% ครับ พี่ลุงเลือกอันนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกอันนี้นะครับ กด inherit ปั๊บ ชุดเนี่ยถูกเปลี่ยนความสามารถไปครับ โดยที่ status ของชุดยังเหมือนเดิมครับ พลังของชุดก็ยังเหมือนเดิม แต่ความสามารถเปลี่ยนจากเดิมครับ ไปเป็นความสามารถที่เราต้องการ สรุปง่ายๆก็คือเราสามารถดูดความสามารถ ของ ชุด Legendary ต่างๆเนี่ยเก็บไว้ได้ เสร็จแล้วเวลาที่เราจะใช้นะครับ ถ้าเราได้ชุดเกราะที่ดีกว่านี้ เราก็เอาความสามารถของชุดหรือที่เรียกว่า Essence นั้นนะมาแปะทับลงไปในเกราะที่ดีกว่าเดิมได้นะครับ อันนี้คือระบบของ Essence นะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้ทุกชิ้นส่วนเลยนะครับ พี่ลุงทำให้ดูอีกอันหนึ่งครับ อันนี้คือธนูของพี่ลุงนะครับ ธนูพี่ลุงเนี่ยโอ้โหได้มาตั้งแต่ตอนแบบ เล่นเกมช่วงแรกๆเลยนะครับ ซึ่ง scroll เนี่ยมันน้อยมาก scroll 2,000 ในขณะที่ชุดอื่นๆเนี่ยมันไป scroll แบบ 5-6,000 แล้วครับ ทีนี้พี่ลุงก็ได้อาวุธนะครับแบบเดียวกันมานะครับเป็นอาวุธแบบ off hand เหมือนกัน ซึ่ง scroll มันมากกว่าเดิมครับโหนี้ scroll คือแบบ 5,000 นะ แรงมาก อันนี้เป็นอาวุธหลักนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นอาวุธรอง off hand นะครับ scroll 3,400 นะครับ พี่ลุงอยากใช้อาวุธอันใหม่ที่มันแรงขึ้นกว่าเดิมครับ แต่ว่าอาวุธอันใหม่เนี่ยความสามารถมันไม่ใช่เลยครับ เพราะงั้นพี่ลุงจะทำการสกัด essence ครับ เราจะสกัด essence ได้ก็ต่อเมื่อเราถอดออกมาก่อนนะ เรารีมูฟออกไปก่อนครับ แล้วเราก็ใส่อันนี้ไปก่อนนะครับ ใส่อันใหม่เข้าไปครับใส่อันใหม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการสกัด
Legendary weapons will return again.
essence นะ ครับของอาวุธนะ
I've seen it in my vision.
อาวุธที่พี่ลุงจะสกัดก็คือ off hand นะครับ off hand คือมือขวาเนาะ อันนี้นะครับ อาวุธอันนี้เนี่ยทำให้การยิงของพี่ลุงเนี่ยปกติเนี่ยสามารถทะลุศัตรูไปได้นะครับ เราก็ทำการสกัด อันนี้นะครับ สกัดเลย สกัดออกมาปั๊บ เรียบร้อยนะครับ เราได้รับความสามารถของอาวุธนี้แล้วนะครับ ซึ่งความสามารถที่เราดูดออกมาเนี่ยมันจะอยู่ไปตลอดเลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะทำการใส่เข้าไปนะครับ เราก็เลือก inherit ครับ ใส่อาวุธนี้เข้าไปกดตกลงครับผมพี่ลุงก็จะได้รับความสามารถแบบเดิมนะครับ แต่ได้รับ status ที่ดีกว่าเดิมเห็นไหมครับ scroll 3 3,000นะครับ แล้วเราสามารถ inherit นะครับ ชุดเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้ครับ
Return again.
เราสามารถเปลี่ยนกลับไปเป็น อาวุธ
In my vision.
เราสามารถเปลี่ยนกลับไปเป็นรูปแบบเดิมก็ได้นะครับอันนี้คือรูปแบบเดิมนะครับ นอกจากนี้ถ้าเรามี essence อื่นๆเนี่ยเราก็สามารถสลับสับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยระบบนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนบิวของตัวเองได้เรื่อยๆอย่างไม่มีจำกัดเลยครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับก็คือทุกคนนะครับเพื่อนๆทุกคนควรจะได้นะครับไอเทม Legendary นะครับ ในชิ้นที่ความสามารถของผู้ที่เพื่อนๆต้องการเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ พอได้มาแล้วเนี่ยถ้าชิ้นที่เพื่อนๆได้มาเนี่ยเป็นชิ้นที่มีความสามารถสูงสุดแล้ว ก็ยังไม่ต้องรีบนำไปสกัดนะครับ รอให้เพื่อนๆได้ชิ้นที่ดีกว่าเดิมนะครับ แล้วค่อยเอาชิ้นที่เราใช้อยู่เดิมเนี่ยไปสกัดไปดูด essence ออกนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปแปะไว้ในอาวุธที่แรงกว่าเดิมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ที่ทำให้ เพื่อนๆนะครับ สามารถเล่นเกมนี้นะครับ ได้สนุกขึ้นนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือกางเกงตัวนี้นะครับ กางเกงตัวนี้เนี่ยเป็นกางเกงเซ็ตของพี่ลุงที่ต้องจำเป็นต้องใช้นะครับ ในบิวนี้นะ ซึ่งกางเกงเซ็ตเนี่ยสกอร์มันอยู่ที่ 4,000 กว่านะครับ แต่ว่าพี่ลุงได้กางเกงที่ดีกว่าเดิมมาครับ อาจจะดีกว่าเดิมนิดหน่อย แต่ว่าได้ strength เพิ่มขึ้นครับ การที่ได้ strength เพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้พี่ลุงเนี่ย ยิงแรงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ลุงจะทำการ ดูด essence ของกางเกงตัวเดิมไว้ครับ แล้วก็มาแปะใส่กางเกงตัวนี้ครับ เพราะกางเกงตัวนี้เนี่ย กางเกงตัวที่ดีกว่าเดิมเนี่ย เป็น skill ที่พี่ลุงไม่จำเป็นต้องใช้นะ ก่อนอื่นเลยก็ ใส่ก่อนเลยครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ
Legendary weapon be well, until your path leads you to me again.
ทำการ สกัด ดูด essence ครับผม ดูดไปครับ ดูดเสร็จแล้วเราก็ inherit ครับ ตกลง เท่านี้นะครับ ก็จะกลายเป็นว่า ตัวละครของเรานะครับ ได้ทั้ง skill ที่จำเป็นและได้ทั้ง status นะครับ ที่สำคัญกับตัวเรา นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ลุงก็หวังว่านะครับ จะเป็นประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเล่นเกมนี้ได้สนุกมากขึ้นนะครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย